สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้จะรีวิวซีรีส์แนวหมอที่มีทั้งความโรแมนติก คอมเมดี้ขายขำเก่ง แถมเขายังเล่าเรื่องครอบครัวได้ดีมากนะคะ feel good สุดๆเลยกับเรื่อง Doctor Cha เล่าเรื่องราวของชาจองซุก แม่บ้านที่อุทิศชีวิตให้กับครอบครัว ถึงแม้ว่าเธอจะเคยจบแพทย์มาด้วยคะแนนระดับท็อปเนี่ย แต่ก็ยังไม่ทันได้เป็นแพทย์เต็มตัว เธอต้องตัดสินใจทิ้งความฝันการเป็นหมอไปค่ะ เพราะต้องลาออกมาดูแลลูกๆสองคนทำให้เธอกลายเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีความฝัน อยู่บ้านทำงานบ้านไปวันๆ ส่วนสามีเธอเนี่ยเติบโตในอาชีพการงาน ได้เป็นอาจารย์หมอในโรงพยาบาลชื่อดัง แต่เธอก็มีความสุขดี ดูแลครอบครัวได้อย่างดีมาเป็นเวลา 20 ปีแล้ว แต่อยู่มาวันหนึ่งเธอเกิดป่วยหนัก จนต้องเข้ารับการถ่ายตับอย่างเร่งด่วน สามีเธอเป็นคนเดียวที่ตับเข้ากับเธอได้ แต่สามีลังเลที่จะเสียตับของเขาเพื่อช่วยชีวิตเธอ และเมื่อเธอผ่านวิกฤตนี้มาได้ เธอก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่จ้า ไม่อยากจะเป็นแม่บ้านอีกต่อไปแล้ว เธอจึงสอบเป็นแพทย์ประจำบ้านเพื่อสานฝันการเป็นแพทย์อีกครั้ง และเรื่องราวของแพทย์ประจำบ้านในวัย 50 ปีจะเป็นอย่างไร เรื่องราวในโรงพยาบาลและครอบครัวของเธอจะวุ่นวายขนาดไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะ เปิดมาตอนแรกมันจะดราม่าค่ะทุกคน เพราะเขาว่าพาเราไปเจอกับชีวิตนางเอกที่น่าสงสารเหลือเกิน คือนางมีลูกไวมากใช่ไหมคะทำให้เธอต้องลาออกจากการเป็นแพทย์มาทำงานบ้านงกงกงกเป็นแม่บ้านจ้ะ ดูแลบ้าน แล้วมีแม่สามีที่แบบว่าใช้งานเก่งขี้บ่นเก่ง สามีก็ดันมีกิ๊ก แถมตัวเองยังป่วยเป็นโรคร้ายไปอีก นางเอกก็คือออมจองฮวาค่ะที่มารับบทเป็นหมอชาจองซุก คือในเรื่องตอนแรกเขาจะปูมาแบบนางมีชีวิตน่าสงสาร เราก็เอ็นดูนางไม่ไหวนะคะ แต่พอไปสักพักค่ะ ซีรีส์มันสับขาหลอกค่ะทุกคน พอหลังจากที่นางหายป่วยปุ๊บ นางก็เปลี่ยนนิสัยกลายเป็นคนละคนเลย กล้าทำอะไรแปลกๆค่ะที่ไม่เคยทำ ใครฟาดมานางก็ฟาดกลับ แม่สามีนางก็ฟาดไม่เว้นนะจ๊ะ ล่าสุดก็คือฟาดสามีไปอีก บอกเลยนะคะทุกคนว่ามันฮามากเลย ขายขำหนักมากจริงๆ ทั้งๆที่เรื่องมันปูมาดราม่าอยู่นะ แต่เขาเล่าได้ขำสุด แล้วนี่เพิ่งออนไป4ตอนเองนะคะ แต่ว่าเรตติ้งทะลุ2หลักไปแล้วจ้ะ เกินคาดมากจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้เปิดใจดูนะคะ เพราะว่าเห็นว่าเรื่องนี้อาจจะไม่มีนักแสดงปังๆ ไม่มีนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆเลยใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเอ๊ะกระแสมันเงียบๆ มันจะไม่สนุกหรือเปล่า พูดเลยว่าคุณคิดผิดค่ะทุกคน คือเชื่อติ่งนะทุกคน ลองดูไปสัก3ตอนนะ เรื่องนี้สนุกจริง ใครดู3ตอนแล้วไม่ติดในติ่งให้มาตีเลยเห็นชื่อเรื่อง Doctor Cha ตอนแรกติ่งก็คิดว่าเป็นซีรีส์แนวหมอจริงจังเลยค่ะ คือมันมีเคสการรักษาในโรงพยาบาลนั่นแหละ นางเอก พระเอก ลูกชาย กิ๊กพระเอก พระรองก็คือทำงานในโรงพยาบาลเดียวกันหมด แต่ไม่ได้มีเคสรักษาจริงจังขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเรื่องที่เขาตั้งใจจะเล่าจริงๆมันคือเรื่องของครอบครัวมากกว่าค่ะคือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เด็กๆเคยมีความฝันว่าอยากเป็นหมอ ทุ่มเทตั้งใจเรียนอย่างหนักจนเธอเป็นหมอได้ แต่พอมีลูกมีครอบครัว พ่อสามีก็ป่วย เธอก็เลยต้องทิ้งความสุขทิ้งความฝันของตัวเองไป เขาอะทำให้เราเห็นถึงความเสียสละของคุณแม่วัย 50 ปีคนนี้ค่ะ ว่าเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวจริงๆ แต่เหมือนโดนครอบครัวหักหลัง นางก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง เรื่องนี้ก็เลยเล่าทั้งเรื่องชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตการทำงานได้ดีมากๆเลย พระเอกก็คือคุณคิมบยองชอนที่มารับบทเป็นสามีหมอชาค่ะ เอาจริงๆติ่งไม่ชินเลยนะคะทุกคนที่เห็นพี่เขามารับบทซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แบบนี้เพราะปกติเราจะชินตาเพราะว่าเห็นพี่เขารับบทเป็นตัวร้ายใช่ไหมดูดุดุดูเข้มๆหน่อย อย่างที่พี่เขาเคยเล่นเป็นพ่อนะคะดุดุจากเรื่อง Sky Castle หรือว่าเคยรับบทเป็นตัวร้ายค่ะในเรื่อง Doctor Prisoner พอเห็นพี่เขามาเล่นบทคอมเมดี้พูดตรงๆว่าติ่งไม่ชินเลยจริงๆแต่พอมาเรื่องนี้ภายนอกแกเป็นหมอมาดเข้มก็จริงค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะแกขายขำมากขำหน้าตายอ่ะทุกคน โดยเฉพาะเวลาที่แกทำหน้าตึงๆซีนแบบต้องเล่นใหญ่ก็คือเล่นใหญ่มากขำสุด แล้วที่ทำให้มันขำขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือนางเอกอ่ะดันเป็นหมอประจำบ้านที่โรงพยาบาลเดียวกับสามีแล้วก็ลูกชายจ้าแล้วทั้ง3คนอ่ะก็ทำเป็นไม่รู้จักกันด้วยนะแม่ก็คือมาเป็นหมอประจำบ้านค่ะทำงานเหมือนลูกเลย แล้วบางทีแม่ก็ทุลักทุเลนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นหมอมาหลายสิบปีแล้ว ส่วนพ่อเป็นอาจารย์หมอเลยจ้ะที่ตำแหน่งก็สูงกว่า อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ก็ต้องทำเป็นตึงใส่กันหมดเลยอ่ะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก และที่พีคกว่าก็คือคุณพ่อมีกิ๊กจ้า คุณพ่อนี่ก็คือมีกิ๊กด้วยนะจ๊ะ เธอคนนั้นอ่ะเคยเป็นรักแรกของคุณพ่อค่ะ แถมอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน เป็นอาจารย์หมอด้วยกันไปอีก คุณพ่อนะคะก็เลยต้องหลบๆซ่อนๆค่ะไม่ให้แม่รู้ว่าตัวเองอ่ะมีกิ๊กแถมเป็นหมอไปอีกนะคะ ส่วนคุณลูกค่ะก็คือไม่วายวายป่วงเหมือนกันนะคะ คุณลูกแอบคบกับคุณหมอคนนึงค่ะ เป็นคุณหมอผู้หญิงที่ดูแบบดุดุชอบด่าชอบข่มอะไรอย่างเงี้ย เวลาแม่เห็นแม่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกชะตาเลยผู้หญิงคนนี้ แล้วมันยังวายป่วงไม่พอค่ะทุกคน เพราะว่าสักพักหนึ่งอ่ะพระรองของเราก็ย้ายโรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลนี้ด้วยกันอีกจ้ะทุกคน แถมพระรองอ่ะก็ยังมาตีสนิทกับนางเอกนะคะ ไม่รู้ว่าชอบทัศนคติหรือว่าชอบนิสัยนางเอกตรงไหนก็เลยแบบว่าตีซีกันเลยสองคนนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าโรงพยาบาลเนี้ยวายป่วงมากเลยจ้ะทุกคน เพราะว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพระเอกพระรองลูกชายไปอีกวุ่นวายดีแล้วขอสปอยตอนหนึ่งจ้ะทุกคนคือเป็นตอนที่ขำลั่นบ้านมากเลยนะคะ เป็นตอนที่นางเอกอ่ะไปกินเลี้ยงรับน้องใหม่ ในแผนกก็คือไปกันหมดเลย มีปาร์ตี้ร้องเพลงกินโซจู กินกันแบบพอมึนเมานะคะ ชวนเมาท์มอยกันไปเรื่อยๆเนี่ย แต่สักพักหนึ่งจ้ะหัวหน้าแผนกแกนึกครึ้มใจอะไรไม่รู้ ดันถามนางเอกว่าสามีอ่ะตอนนี้ทำงานอะไร แล้วรู้ไหมนางเอกตอบว่าไง นางเอกตอบว่าสามีนางตายแล้วจ้ะตายเป็นชาติเศษแล้วอ่ะอย่างฮาก็คือสามีที่นั่งฟังอยู่ก็คือสำลักเบียร์ไปเลยจ้ะทุกคนฮามากฉากนี้ ส่วนคุณลูกนะคะ ก็ต้องแอบไปห้ามแม่แต่ว่าพอก่อนเบาได้เบานะแม่ เดี๋ยวความจะแตกเอา ฉากเนี้ยคือตลกมาก แล้วเรื่องนี้ติ่งไม่ได้เชียร์พระเอกจากทุกคน ติ่งอยู่ทีมพระรอง ก็คือไม่ใช่เพราะว่าพระรองหล่อกว่านะคะทุกคน แต่เป็นเพราะว่าพระรองอ่ะนิสัยดี แถมเป็นคุณหมออ่ะผ่าตัดตับให้นางเอกไปอีก คือตอนนั้นน่ะนางเอกป่วยหนักใช่ไหมนางจะต้องมีการปลูกถ่ายตับอย่างเร่งด่วนค่ะ พระรองแกก็เป็นคนผ่าตัดให้ แถมพอผ่าตัดเสร็จอ่ะก็มีการชวนนางเอกถามไถ่นะคะ สารทุกข์สุขดิบว่ามีสามีไหมสามีเป็นคนยังไงเมื่อไหร่จะหย่ากันก็คือชวนคุยไปเรื่อยค่ะทุกคนไปกินข้าวด้วยกันพาไปขับรถเล่น คือเป็นคนที่นางเอกอยู่ด้วยแหละแล้วนางเอกดูมีความสุขมาก คือเราอะเห็นชีวิตนางเอกลำบากมามากเนาะก็อยากให้นางอะมีความสุขบ้างติก็เลยแอบเชียร์พระรองหน่อยๆเอาจริงก็ไม่ได้เชียร์พระรองหน่อยๆค่ะทุกคนเชียร์พระรองหนักมากแล้วก็ยุมากอยากให้นางเอกอะหย่ากับสามีแต่จุดที่ทำให้ติ่งเชียร์พระรองจริงๆคืออะไรรู้ไหมคะทุกคนคือพระเอกทำตัวหน้าหมั่นไส้จ้ะทุกคน คือนอกจากแกจะมีกิ๊กแล้วอะแกก็ยังหน้าหมั่นไส้นิสัยไม่ดีอีกอะคือในจุดที่นางเอกอะต้องการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะอย่างเร่งด่วนใช่ไหม คือถ้านางไม่เปลี่ยนถ่ายนางจะต้องตายแล้วอะทุกคน แต่พระเอกคือทำไงรู้ไหม พระเอกอะสามีที่รักกันมานานอยู่ด้วยกันมีลูกแล้วถึง2คนนะคะ กับลังเลที่จะให้อวัยวะจ้ะ ซึ่งตรงนี้อ่ะมันวัดได้เลยนะว่าคู่รักเนี่ยเขารักกันจริงไหม ซึ่งพระเอกอ่ะอาจจะรักก็จริง แต่แอบเห็นแก่ตัวมากกว่า ซึ่งถ้าคนเรารักกันจริงๆอ่ะเรื่องนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะ เสี้ยววินาทีที่เรารู้ว่าคนรักของเราอ่ะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ได้อวัยวะก็คือตายเนี่ยแทบไม่ต้องคิดเลยค่ะ แต่ในเรื่องเนี่ยพระเอกคิดนานมากลังเลสุดซึ่งติ่งเองอ่ะก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องความรักอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนก็ยังไม่ได้ถึงวัยที่แบบว่าแต่งงานมีลูกใช่ไหมติ่งเองอ่ะสังเกตเอาจากพ่อแม่เราค่ะ ก็คือถ้ามีใครอ่ะป่วยหนักขึ้นมา อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องช่วยแบบไม่ลังเลหรือเปล่า เมสเสจตรงเนี้ยก็คือแทงจึกที่ใจมากหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ ติ่งก็ไม่เชียร์พระเอกอีกเลยจ้ะพอดูไปก็รู้สึกกำหมัดแน่นนะคะ อยากจะเชียร์อย่างเดียวเลย ก็คือเชียร์ให้นางเอกเลิกกับสามีไวๆค่ะ แค้นมากฉันอินแหละ ติ่งก็เลยเทใจไปเชียร์หมอรอยคิมมากกว่าจ้ะ เพราะว่าจากจะหล่อแล้วเป๊ะแล้วเท่แล้วนะคะ ยังเป็นคนนิสัยดีอบอุ่นอย่างกับไมโครเวฟเลยจ้ะทุกคน เวลาที่เขาคุยกับนางเอกหรือเข้าหานางเอกอ่ะเขาดูเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกนางเอกมากจริงๆ แล้วนางเอกก็ดูสบายๆเวลาอยู่กับเขานะคะ แถมเขาอ่ะยังเติมไฟให้กับนางเอกด้วยจ้ะ ให้นางเอกอ่ะกล้าตัดสินใจ กล้าทำตามความฝัน กล้าที่จะกลับมาเป็นหมออีกครั้ง ติ่งก็เลยรู้สึกว่าติ่งเชียร์พระรองขาดใจเลยจ้า แล้วติ่งขำอยู่ตอนนึงจ้ะทุกคน เป็นตอนที่พระรองอ่ะถามนางเอกว่าคุณอ่ะหย่าหรือยัง ติ่งแบบหึได้เหรอ <laughs> ก็คือเชียร์แหละเชียร์ให้หย่ากัน เรื่องนี้ดูแล้ว feel good ค่ะ ให้อารมณ์เหมือนตอนที่เราดูซีรีส์เรื่อง Crash Course Romance เลย เอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราตัดสินซีรีส์จากปกนะคะ หรือจากนักแสดงอ่ะเราอาจจะพลาดซีรีส์ ดีๆสนุกๆไปเลยใช่ไหมคะทุกคน เหมือนเรื่องนี้ก็คือปกอาจจะดูแบบเอ๊ะมันดูมีอะไรดูไม่ค่อยน่าสนใจแต่พอเข้าไปดูจริงๆอ่ะมันมีความ romantic comedy ค่ะแถมสะท้อนสังคมได้ดีมากคือถ้าใครที่ชอบซีรีส์แนว Cash Cost Romance ติ่งว่าก็น่าจะชอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วยลืมพูดไปจากคนนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือคุณแม่สามีจ้ะทุกคนคือนางอ่ะใช้งานนางเอกอย่างกับเป็นคนใช้เลยทั้งเตรียมอาหารให้เตรียมน้ำผลไม้ให้ใช้ให้ทำงานบ้านนู่นนี่นั่นต่างๆใช้ให้นางเอกไปทำธุระส่วนตัวให้อย่างเงี้ยแล้วนางเอกเราก็คือเป็นสะใภ้ที่ดีจ้าเสื้อผ้าก็คือใช้ของเดิมๆนะคะไม่ซื้อใหม่แล้วถ้าจะใช้อะไรก็คือต้องรอให้แม่สามีเบื่อสิ่งของชิ้นนั้นก่อนจะถึงจะตกทอดมรดกมาให้นางเอกใช้จ้ะก็คือใช้นางเอกทำงานแบบงกงกงกเลยส่วนตัวเองอ่ะก็นั่งสบายใช่ไหมแล้วนางเองก็รักแค่ลูกชายนางแล้วก็หลานเท่านั้นน่ะไม่ได้รักนางเอกเลยตอนนี้ติ่งดูมา4ตอนแล้วค่ะเอาจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องมันดราม่านะแต่ว่าเขาเล่าเรื่องครอบครัวได้สนุกค่ะมันมีความ feel good แล้วก็ดึงความ romantic comedy มาฉาบความดราม่าไว้อ่ะตอนแรกติ่งไม่ได้คาดหวังนะคะแต่ว่าพอดูไปดูมาแล้วมันสนุกอ่ะติ่งก็เลยแบบติดแบบงงๆนะคะทุกคนคือใครที่ชอบแนว romantic comedy แนวหมอตามมาตามเลยไม่ผิดหวังจริงๆตามไปติดเรื่องนี้ด้วยกันค่ะที่ Netflix on ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย